ทำไมต้องเก็บหน่อพันธุ์ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเก็บหน่อพันธุ์คือช่วงเวลาไหน บริเวณไหนของกอที่เราต้องเอาหน่อพันธุ์ไว้ แล้วเก็บหน่อพันธุ์ไว้ทำไม ไปหาคำตอบกันได้เลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ เราจะมาหาคำตอบ ในการเก็บหน่อพันธุ์สำหรับฤดูกาลหน้าของไผ่กิมซุง ไปดูกันเลยครับ วันนี้พาเพื่อนๆ เข้ามาในแปลงไผ่กิมซุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เนื่องจากว่าเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการ เก็บหน่อพันธุ์ไว้สำหรับฤดูกาลหน้านะครับผม ทำไมเราต้องเก็บหน่อพันธุ์ไว้ใน ฤดูกาลหน้านะครับผม คือเราต้องทำหน่ออีกในฤดูกาลหน้า ดังนั้น เราจะเรียกเก็บหน่อพันธุ์เอาไว้นะครับผม นี่ครับ นี่เป็นหน่อที่ผมคัดเลือกแล้วนะครับผม นะครับ บริเวณที่ผมคัดเลือกไว้เนี่ย จะอยู่บริเวณรอบนอก ของกอนะครับผม นะครับจะอยู่ริมสุดด้านนอกสุดเลยของกอนะครับผมนี่คือ จุด ที่เราต้องเก็บเอาไว้นะครับผมคือต้องเลือก หน่อที่อยู่บริเวณด้านนอก ของกอ นะครับผม เพื่อที่เราจะขยายกอให้มันกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บหน่อด้านนอกเอาไว้นะครับผม แล้วทำไมต้องเก็บหน่อไว้ ก็คือว่าถ้าเป็นลำเก่านะครับผมที่อยู่ด้านตรงกลางเนี่ยเนื่องจากมันเป็นลำเก่า ดังนั้นเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย ตาของหน่อก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นการแตกหน่อเนี่ย มันจะน้อย ไม่เหมือนหน่อใหม่ๆที่เราเก็บเอาไว้นะครับผมเนื่องจากเป็นหน่อหนุ่มหน่อสาวเนี่ยเมื่อโตขึ้นเป็นหน่อหนุ่มหน่อสาวเนี่ย ตาเขาจะเป็นตาใหญ่เราจะได้หน่อที่ใหญ่ นะครับ แล้วก็จำนวนหน่อก็จะเยอะขึ้นนะครับผมความสมบูรณ์มันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกหน่อที่ใหญ่ๆ มีความอุดมสมบูรณ์สูงเอาไว้นะครับผมนี่คือวิธีการเลือกหน่อ นะครับผมประเด็นที่2ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเลือกการเก็บหน่อเนี่ยนะครับผมคือช่วงเวลาที่มีฝนตกชุก ก็คือช่วงเดือนกันยาตุลานี่แหละครับผม เป็นช่วงที่ฝนตกชุก นะครับผม เราก็จะเลือกช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้หน่อมันจะมีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะครับผม ดังนั้นหน่อที่เราเก็บด้านนอกนี่นะครับผมพอโตไปเนี่ยเราเก็บเอาไว้เพื่อที่จะทำหน่อในฤดูกาลหน้าเพื่อให้มันมีหน่อออกเยอะนะครับผมแล้ว ลำที่อยู่ด้านในเนี่ย นะครับผมเราจะตัดทิ้งนะครับผมในช่วงเดือนธันวา นะครับผม เราจะตัดทิ้งนะครับผมเพราะว่า ตาของมันเริ่มไม่ดีแล้วครับผมก็ภาษาทางการทำไผ่เนี่ยเรียกว่าตามันเริ่มจะบอดแล้วนะครับผมตาของหน่อมันจะพอตาบอดเนี่ยมันก็จะออกหน่อไม่ดีหรือไม่ออกหน่อนะครับผมเพราะว่ามันเป็นลำที่แก่ไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บลำใหม่ๆเอาไว้แล้วตัด ลำเก่าออกนะครับผมนี่คือหลักการ นะครับผม จากที่บอกไปขั้นต้นนะครับผมว่าเราเลือกช่วงเวลาเดือนกันยานะครับผมช่วงที่มีฝนตกชุกนะครับผมกันยาตุลาในช่วงไหนฝนตกชุกเราก็จะเก็บหน่อเอาไว้นะครับผม นี่นะครับผม หน่อนะครับผมจะอยู่ด้านนอกนะครับผมนะครับหน่อที่ผมเก็บเอาไว้ นะครับ ส่วนหน่อที่อยู่บริเวณอื่นตรงกลางเนี่ยเราก็ตัดไปขายได้ตามปกตินะครับผม การเลือกหน่อริมสุดเนี่ย เพื่อที่จะให้กอมันขยายกว้างขึ้นนะครับผมเพราะนั้นกอมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม นะครับ พอช่วงเวลาแต่งกิ่งแต่งกอ ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ลำด้านในนะครับผม ลำนั่นที่อยู่ด้านในเนี่ย เราก็จะตัดออกนะครับผมเพื่อให้กอมันโล่งนะครับผมมันจะได้ไม่แน่น นะครับแล้วก็เก็บ หน่อด้านนอกเอาไว้นะครับผมตามรูปที่เห็นนี่นะครับผม นะครับช่วงนี้ผมก็จะเก็บหน่อเอาไว้แบบนี้นะครับผม เพื่อเอาไว้ทำหน่อในฤดูหน้านะครับผมฤดูหน้าเราก็จะมี ลำใหม่ เป็นลำอ่อนลำหนุ่มสาวที่จะให้เราหน่อเราเยอะขึ้น นี่นะครับผมแล้วสำหรับหน่อพวกนี้นะครับผมที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็ตัดไปขายตามปกตินะครับผม ลำพวกนี้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราตัดไปขายตามปกติแต่เราจะคัดลำใหม่ๆ หน่อใหญ่ๆที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเอาไว้ นะครับผมในการทำหน่อในฤดูกาลหน้า นะครับผมนี่คือเหตุผล และวิธีการ ในการคัดสรรหน่อ เพื่อทำพันธุ์เอาไว้ผลิตหน่อในฤดูกาลหน้า สำหรับไผ่กิมซุงนะครับผม ก็เป็นเคล็ดลับในการทำไผ่กิมซุงของผมนะครับผม นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ หรือว่า มีความคิด หรืออยากจะหาความรู้ในการทำหน่อไผ่กิมซุงเนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับผมไปปรับใช้ในแปลงของเพื่อนๆนะครับผม วิธีการนี้นะครับผมฤดูกาลหน้าเราก็จะได้หน่อเยอะขึ้น หน่อที่สมบูรณ์ ในการทำหน่อเพราะฉะนั้นหน่อมันก็จะดกนะครับผมถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้นะครับผมทั้งฤดูกาลเนี่ยมันออกหน่อมาเท่าไหร่เราตัดไปขายหมดเลยตัดไปกินหมดเลยเนี่ย มันจะทำให้ หน่อมันจะไม่ดกนะครับผม วิธีการนี้มันก็จะทำให้เรา ได้หน่อที่ดกขึ้นในฤดูกาลหน้านะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็คือ คัดหน่อพันธุ์เพื่อ ฤดูกาลหน้า ปีหน้าที่เราจะเริ่มทำหน่อในช่วงหน้าแล้งคือช่วงเดือนมกรานะครับผม เราวางแผนไว้สำหรับเดือนมกราเลยนะครับผม เอาไว้ทำ ต้นพันธุ์ในฤดูกาลหน้าเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยครับผม ก็จะหาสาระ ด้านการเกษตรมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ